ไปแล้วครับครูฝึกครับไปแล้วฮะไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้แม่ คลองเชื่อมครับอีกนิดเดียวครับ ครูของเราไม่ยอมแพ้ครับ บอกว่าจะเอาขับรถเข้าไปเลยครับเนี่ยดูฮะดูฮะอ๋ออันนี้คือเดินสำรวจก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวครูจะขับรถเข้าไปครับ ไม่ยอมครับนี่ไม่ธรรมดาครับครูฝึกของเรา
ดูหัวรถกำลังจะไปแล้วนะ หาเตรียมรถแล้ว
เนี่ยของรถครับรถนี่จอดเทียบท่าแล้วครับรถ เตรียมที่จะขับเข้าไปนะครับตอนนี้
เป็นยังไงกลับมาทำไม
ไปแล้วครับแบกบินครับแบกบินคิดซะว่าเรากำลังแบกบินนะครับ ตอนนี้ กำลังสะพายเครื่องครับอยู่ข้างหลังครับ แบกเข้าไปหาสนามบินครับตอนนี้ ใครมี3ล้อก็เข็น3ล้อเอาแล้วกันนะครับ นี่ฮะน้ำไม่ลึกครับน้ำตื้นๆครับน้ำตื้นๆเราก็นะครับ ไปเอารูปแบบนี้ครับดูครูฝึกครับใส่ชุดว่ายน้ำฮะโอ้โหบิกินี่ <laughs> หันหน้ามาหน่อยครับครูฝึกครับ ใจเอ๋ <laughs> นี่ฮะใส่บิกินี่ครับผม นี่ฮะทะเลมันมีชีวิตยูฮู ทะเลก็มีหัวใจ <laughs> ไปเที่ยวทะเลกันไหม ยู ไปดำดูปะการัง <laughs> ดูนะครับแม่ เพื่อลูกศิษย์ครับเราก็ต้องออกสำรวจครับมีสนามบินไหนดีสนามบินไหนบินได้ครับครูฝึกของเราก็พยายามค้นหาฮะณตอนนี้ นะครับเนี่ยครับ บรรยากาศฮะน้ำตอนนี้ก็รู้สึกว่าเย็นขึ้นเรื่อยๆครับ เริ่มประมาณหัวเข่าแล้วฮะ ครูบอกว่าน้ำตื้นๆฮะ ตื้นจริงเปล่า <laughs> ตื้นจริงเปล่า โอ้ เริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้หนูนะใกล้ถึงตูดแล้วครับตอนนี้ <laughs> ใกล้ถึงตูดแล้ว ของผมยังมีนะของผมยังโอเคฮะ ยังหัวเข่าอยู่ครับตอนนี้
หาแนวทักแนวเดินก่อนตรงนี้
เริ่มแล้วครับนี่เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มลึกขึ้นไปเรื่อยๆฮะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตรงนี้ลึกสุดเดี๋ยวมันก็จะตื้นขึ้นไปเรื่อยๆ
นี่ฮะฮะดูครับดูครับตื้นไม่ตื้นฮะ
นี่เห็นไหมนี่ตื้นขึ้นมาใหม่แล้วตรงนั้นลึกสุดนี่เห็นป่ะซ้ำนี่
เนี่ยนะฮะนะ
เอ้าอีดีล่ะ
นี่ครับนี่ครับดูครับ
เนี่ยตรงคือตำแหน่งนั้นน่ะลึกสุด
โอเคเลย ของผมตัวนี้ก็เริ่มตื้นแล้วฮะตัวนี้ก็เริ่มตื้นแล้วครับนี่ฮะหัวเข่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับใกล้ถึงฝั่งแล้วฮะ เนี่ยครับผม
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยฟังนี่เดี๋ยวฟังนี่
เริ่มตื้นแล้วครับตอนนี้ จริงๆก็เอาเครื่องแบกใส่หลังมาได้นะ
จริงๆถามว่าถ้าเราปักไม้นะ ปักไม้นี่ สามารถขับรถเข้ามาได้เลย
นั่นปักไม้แล้วขับรถเข้ามาได้เลยว่าสั้น นะครับแล้วก็เอารถล่างด้วยนะครับ เผื่อฮะ เผื่อไปไม่รอด เนี่ยฮะบรรยากาศการเล่นน้ำเขื่อนครั้งแรกครับ ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวฮะตอนนี้ ถือว่าเปิดประสบการณ์อีกหนึ่งประสบการณ์ครับผม ว้าวโอเคฮะเดี๋ยวไปดูสนามครับว่าทางนู้นเป็นยังไงบ้าง มาถึงฝั่งฝันแล้วครับณตอนนี้ฮะ ก็เปลี่ยนชุดสักหน่อยครับจากชุดว่ายน้ำกลายเป็นชุดลำลองแล้วกันนะครับ ตอนนี้ฮะ โอเคครับชุดนักบินพร้อม จริงๆถ้าเกิดข้ามมาปั๊บเนี่ยบินได้เลยครับเนี่ยสนามกว้างมาก นะฮะ ก็สามารถบินได้เลยสบายๆนะครับเราก็มีนายแบบของเราครับเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ในคลิปนี้ครับ <laughs> โอเคครับ ขาวๆตูดขาวๆครับนี่ พร้อมครับพร้อมในการนำเสนอครับแม่สุดยอดมาก
เดี๋ยวจะพาไปดูสนามอีกฝั่งหนึ่งครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับผม
เดือนกุมภาพันธ์ถึงจะลงได้
ไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่นะฮะ เดินผ่าดงเข้าไป แต่นี่นะฮะคือที่กบดานของเราครับผม ที่จอดรถ สนามบิน นะครับแล้วก็พื้นที่โดยรอบ ถ้าเข้ามาได้ก็บินได้ครับ เป็นไงบ้างครับสนามคลองเชื่อมเมื่อเข้ามาได้แล้วครับผม
พื้นที่ก็เหลือนิดเดียวครับแต่ถามว่าบินได้ไหม บินได้ ก็บินรอบเกาะเนี่ยครับบินรอบเกาะ ข้ามไปฝั่งโน้น แต่นักบินใหม่ก็บินรอบเกาะไปก่อน นักบินเก่าก็บินรอบเกาะเหมือนเดิมครับเพราะเครื่องบางคนก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ 100%
เน้นบินรอบเกาะใช่ไหมครับ
นะครับบินวนไปวนมาอยู่บนเกาะนี่แหละ แต่เครื่องใครแจ่มๆก็เดินทางไป แต่ถ้าไปเสียอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
อืม ไม่มีแพ
แพก็ไม่มีตอนนี้แพยังไม่เดิน เรือจากฝนก็ไม่มี
เนี่ยนะครับแพครับ แพไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ถูกย้ายไปทางฝั่งหนึ่งแล้ว
แพไปอยู่สันเขื่อนครับ
แต่พื้นที่ถามว่าความกว้างนี่ first flight ได้ไหมครับอย่างนี้
ไปเหรอน่าจะไม่ได้
first flight ไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำเยอะอยู่ครับ
เกาะ โผล่ไปน้ำเรียบร้อย
แต่สำหรับคนที่บินมาแล้วครับโอ้โห แค่นี้นี่เหลือเยอะมาก
บินแล้วเนี่ยฟินเลยแหละเพราะว่าพื้นที่รอบเกาะทั้งฝั่งข้างนอกเนี่ยมัน เที่ยวชมได้สวยงามเลย
เนี่ยฮะถ้าเกิดว่าบินเป็นแล้วนะครับ ฟินเลยครับบอกเลยครับสนามถือว่ากว้างมากๆฮะ สำหรับคนที่บินเป็นแล้วเนาะนะฮะประมาณนี้
หญ้า ขอบนั้นก็ ไม่ได้ลึกมาก แต่ถามว่าอยากเดินไปไหมก็ไม่มีใครอยากเดินหรอก สวยกำลังสวยอาทิตย์หน้าบินได้นะน้ำไม่ลึกพื้นที่หมดเลย
ไปฮะตอนนี้ได้เวลาเดินทางกลับแล้วครับตอนนี้ แล้วก็จะไปเที่ยวทะเลกันต่อครับ <laughs> แม่ ทะเลมันมีชีวิตยูฮู